สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้วันจันทร์นะคะเรามาเจอกันกับครูพิรุณอีกแล้วนะคะก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะนะคะจะพาเด็กๆนะคะมาวอร์มร่างกายกันก่อนเลยค่ะเด็กๆทุกคนยืนขึ้นค่ะพร้อมหรือยังคะอ้าวพร้อมแล้วนะคะยืนตัวตรงเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมา สลัดมือนะคะสิบครั้งก่อนนะคะเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการที่เราจะหยิบจับเขียนหนังสือกันนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเตรียมมือค่ะสลัดมือพร้อมกันสิบครั้งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะ เก่งมากค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะหมุนเข่าสิบครั้งค่ะนับด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากทุกคนเลยค่ะตบมือตัวเองค่ะ นะคะตอนนี้เราพร้อมแล้วนะคะเราเข้าไปสู่กิจกรรมการเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆเตรียมหนังสือพร้อมหรือยังคะวันนี้เราจะมาดูสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเราเรียนถึงหน้าไหนแล้วเอ่ยนะคะเด็กๆเตรียมพร้อมหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวขึ้นมาเลยค่ะนะคะวันนี้นะคะให้เด็กๆนะคะเปิดหนังสือไปหน้าที่เท่าไหร่คะหน้าที่มีเครื่องบินดูซิ เปิดไปนะคะ หน้าที่สิบหกค่ะหน้าที่สิบหกนะคะหน้าสิบหกคือหน้านี้นะคะเลขหนึ่งกับเลขหกอ่านว่าสิบหกนะคะ ค่ะเด็กๆเปิดพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วนะคะ อ่าเรามาดูพร้อมกันนะคะ ยานพาหนะชนิดต่างๆมีอะไรบ้าง เขียนคำตามรอยประและระบายสีภาพยานพาหนะ อ่าเด็กๆดูนะคะภาพที่หนึ่งรถไฟภาพที่สองเรือภาพที่สามเครื่องบินภาพที่สี่รถยนต์ล้วนเป็นยานพาหนะทั้งสิ้นนะคะเอาเขียนตามรอยเส้นประนะคะเด็กๆหยิบหนังสือหยิบดินสอขึ้นมาเลยค่ะนะคะ รอเรือนะคะ รอเรือทอถุง สระไอไม้ม้วน ฟอฟัน อ่านว่ารถไฟนะคะรถไฟเป็นยานพาหนะที่ต้องวิ่งนะคะต้องมีรางเฉพาะของรถไฟนะคะวิ่งบนถนนปกติไม่ได้นะคะเพชรบูรณ์บ้านเรายังไม่มี ทางรถไฟผ่านนะคะก็เลยยังไม่มีรถไฟนะคะเด็กๆก็จะเห็นรถไฟจาก ในการ์ตูนหรือใน ละครทีวีใช่ไหมคะรถไฟค่ะ ต่อไปนะคะเรือเรือดำน้ำอันนี้ไม่ใช่เรือดำน้ำเรือวิ่งอยู่ในอะไรคะอยู่ในท้องทะเลนะคะเด็กๆนะคะเขียนตามรอยเส้นประเลยค่ะสระเอ รอเรือ สระเอือ อ่านว่ารอเอือเรือนะคะ ต่อไปเครื่องบินเครื่องบินวิ่งอยู่บนไหนคะอยู่บนท้องฟ้าอยู่บนอากาศนะคะเร็วมากเลยนะคะเวลาจะไปต่างประเทศต้องนั่งเครื่องบินนะคะเอาเด็กๆเขียนตามรอยเส้นประค่ะ สระเอคอควาย รอเรือออ่าง งองูแล้วก็มาเขียนสระเอือนะคะ เครื่อง บอใบไม้ งอหนู สระอีอ่านว่าเครื่องบินนะคะเครื่องบิน ต่อไป รถยนต์รถยนต์วิ่งอยู่บนท้องถนนนะคะใช้น้ำมันใช่ไหมคะ รอเรือถอถุง ยอยักษ์ นอหนู ตอเต่า การัน อ่านว่ารถยนต์ เด็กๆนะคะอ่านตามคุณครูอีกครั้งนึงนะคะยานพาหนะชนิดต่างๆมีอะไรบ้าง รถไฟ เรือ เครื่องบิน รถยนต์ นะคะหน้านี้นะคะก็จะมียานพาหนะกี่ชนิดเอ่ย one two three four มีทั้งหมดสี่ชนิดนะคะเสร็จแล้วนะคะเมื่อเด็กๆเขียนอักษรตามรอยเส้นประเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ค่ะ นี่คุณครูก็ทำเสร็จแล้วนะคะตัวอย่างนะคะสวยไหมคะ นะคะให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆนะคะไม่ต้องเหมือนคุณครูก็ได้นะคะให้สวยกว่าคุณครูเลยค่ะนะคะ อ่านอีกครั้งหนึ่งรถไฟ เรือเครื่องบินรถยนต์เก่งมากค่ะ หน้าต่อไปนะคะเด็กๆนะคะเปิดหน้าที่สิบเจ็ดเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะคะตรงนี้นะคะหนึ่งกับเจ็ดอ่านว่าสิบเจ็ดนะคะ ยานพาหนะที่ไม่ใช้น้ำมัน คุณพ่อต้องการไปซื้อของที่ร้านขายของใกล้บ้าน คุณพ่อจะเลือกยานพาหนะชนิดใดที่ไม่ใช้น้ำมันเพื่อความประหยัด เขียนคำตามรอยประ และเขียนวงกลมล้อมรอบยานพาหนะที่ไม่ใช้น้ำมัน เด็กๆนะคะเตรียมดินสอขึ้นมาเลยค่ะเขียนตามรอยประก่อนนะคะภาพที่หนึ่งรถยนต์เขียนรอเรือเลยค่ะรอเรือ รอเรือถอถุง ยอยักษ์ นอหนู ตอเต่า กลัน อ่านว่ารถยนต์ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ รถจักร รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะเอาเด็กๆเขียนค่ะ รอเรือ ทอถุง จอจาน ไม้หันอากาศกอไก่ รอเรือ ยอยักษ์ เวลาเด็กๆเขียนตัวอักษรเด็กๆอ่านไปด้วยนะคะ สระอา นอหนู ยอยักษ์ นอหนู ต่อเต่า การัน อ่านว่า รถจักรยานยนต์ ค่ะ ต่อไปเครื่องบิน เด็กๆเขียนเลยค่ะ ตามรอยเส้นประสระเอ คอควาย รอเรือ สระเอือ งองู บอใบไม้ สระอิ นอหนู อ่านว่าเครื่องบิน นะคะ ต่อไป รถจักรภาพรถจักรยานยนต์ เด็กๆเขียนเลยค่ะ รอเรือ ทอถุง จอจาน ไม้หันอากาศ กอไก่ รอเรือ ยอยักษ์ สระอา นอหนู จักรยาน ตอนนี้เด็กๆมาดูนะคะ จะมีรถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เครื่องบิน เขาบอกว่าให้เขียนวงกลมล้อมรอบ วงกลมล้อมรอบอย่างนี้นะคะ ยานพาหนะที่ไม่ใช้น้ำมัน รถยนต์ใช้น้ำมันไหมคะ รถยนต์ต้องเติมน้ำมัน มอเตอร์ไซค์ต้องใช้น้ำมันไหมคะ ต้องใช้น้ำมันหรือเติมน้ำมันนะคะ เครื่องบินใช้น้ำมันไหมคะ ใช้น้ำมันเหมือนกันนะคะ ถึงจะเคลื่อนที่ไปได้นะคะ ยานพาหนะที่ไม่ใช้น้ำมันคืออะไรคะ จักรยานนะคะ รถจักรยาน เพราะว่าต้องใช้เท้าปั่นถีบไปใช่ไหมคะเด็กๆเขียนวงกลมล้อมรอบนะคะ ดูคุณครูเลยค่ะ วงกลมล้อมรอบ รถจักรยานนะคะ เป็นยานพาหนะที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ ก็คือต้องใช้เท้าของเราถีบไปนะคะ แล้วก็เป็นการออกกำลังกายด้วยนะคะ ถ้าเวลาเราขี่จักรยานเอาน้องกิมเมขี่จักรยานเป็นไหมคะ น้ำขิงโฟกัสขี่เป็นไหมน้องเป๊ก น้องพอใจ ไดเล่น ก้านภู ชีต้า ส้มโอ ขี่จักรยานเป็นทุกคนที่บ้านมีไหมคะอ่าถ้าที่บ้านใครมีจักรยานขี่จักรยานแล้วส่งภาพให้คุณครูดูด้วยนะคะ น้องอุ๋งอิงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เตรียม หนังสือเล่มต่อไปเลยค่ะ เตรียมหนังสือนะคะ ชุดกิจกรรมเตรียมความพร้อม ฝึกเขียนฝึกอ่านพยัญชนะไทยนะคะ เด็กๆดูนะคะ เราทำถึงหน้าไหนแล้วเอ่ยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันศุกร์นะคะ คุณครูทำถึงหน้าสุนัขจิ้งจอกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมา ทำหน้านี้กันเลยค่ะนะคะ วิธีการนะคะ เด็กๆต้องลากเส้นตามรอยเส้นประก่อนนะคะ แล้วค่อยระบายสีนะคะ แต่อันนี้คุณครูระบายสีไว้รอเลยนะคะ หรือเด็กๆจะระบายสีก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ลากเส้นตามรอยเส้นประนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ การลากเส้นตามรอยเส้นประนะคะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆให้แข็งแรงนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมที่เราจะอ่านหนังสือได้นะ ที่เราจะเขียนหนังสือได้นะคะ ต้องเริ่มจากการ อะไรคะ ลากเส้นตามรอยเส้นประก่อนนะคะ ลากไปเรื่อยๆนะคะ จะลากเส้นตามรอยเส้นประก่อน หรือจะระบายสีภาพก่อนก็ได้นะคะ แต่อันนี้คุณครูระบายสีภาพไว้ก่อน เพราะว่าคุณครูอยากให้เด็กๆเห็นเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ใบไม้ นะคะ อันนี้พื้นดินค่ะ ลากเส้นตามรอยเส้นประพื้นดิน นี่ดอกไม้ วาดใบไม้เลยค่ะ เวลาลากเส้นตามรอยเส้นประนะคะ เด็กๆอย่ายกดินสอนะคะ ให้ลากครั้งเดียวให้จบไปเลยนะคะ เหมือนคุณครู อันนี้วงกลมนะคะ เห็นไหมคะ การที่เราฝึกลากเส้นตามรอยเส้นประมาตั้งแต่เส้นตรงเส้นเฉียงเส้นโค้งวงกลมนะคะ พอมาหน้านี้นะคะ เราก็สามารถที่จะนำเส้นต่างๆนะคะ มาประดิษฐ์เป็นภาพตามจินตนาการของเรานะคะ ภาพวงกลมเราก็มาต่อกันหลายๆภาพก็เป็นดอกไม้ใช่ไหมคะ อ่าแมลงเต่าทอง อันนี้จะมีภาพวงรีใช่ไหมคะ แล้วก็ภาพเส้นโค้งเห็นไหมคะ เป็นหนวดของแมลงเต่าทอง ตัวแมลงเต่าทองก็ใช้เส้นโค้ง นี่ก็วงรี วงรี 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 เส้นตรงทำขาได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ลากให้หมดทุกเส้นเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆก็เป็นเด็กอยู่ เด็กๆก็อาจจะช้ากว่าคุณครูนะคะ นี่คุณครูโตแล้ว คุณครูก็เลยทำได้เร็วนะคะ แต่ถ้าเด็กๆฝึกบ่อยๆนะคะ เด็กๆก็จะเก่ง แล้วก็ทำได้เร็วเหมือนคุณครูนะคะ เห็นไหมคะ นี่วงกลม แล้วก็หัด นะคะ ลากเส้นตามรอยเส้นประ เป็นการนำ รอย ส่วนรอยเส้นประต่างๆที่เราฝึกมาตั้งแต่เริ่มต้น ก็จะมีวงกลม มีเส้นตรง มีเส้นเฉียง มีเส้นโค้งใช่ไหมคะ นำมาประกอบเป็นรูปภาพต่างๆนะคะ เมื่อเราลากเส้นตามรอยเส้นประเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีภาพให้สวยงาม เสร็จหรือยังคะ น้องปกป้อง น้องก้านภู น้องอุงอิง น้องเป๊ก น้องกิมมี่ น้องพอใจ รีวิว เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งภาพให้คุณครูดูด้วยนะ โฟกัสทำปากจูมาด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆนะคะก็ได้เรียนรู้นะคะกิจกรรมการเรียนรู้ในหนังสือสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนะคะแล้วก็ได้ลากเส้นเขียนพยัญชนะนะคะกันไปแล้วนะคะแล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามใช่ไหมคะให้เด็กๆนะคะนำความรู้ที่เราได้รับในวันนี้นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้เด็กๆนะคะอยู่บ้านทำกิจกรรมอย่างมีความสุขแล้วไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้านก็ให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย